Guten Tag สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเปิดคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งคุณทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ประเทศใดก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้ เพราะว่าจุดประสงค์นะคะที่ครูเปิดคอร์สออนไลน์นี้ขึ้นมาก็คือว่าต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ประโยคคำศัพท์ง่ายๆนะคะในการพูดสนทนา และนำไปใช้ได้ผลในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีความสนุก แล้วก็ผ่อนคลายด้วยนะคะ เวลาที่เราเรียนด้วยกัน ซึ่งคอร์สนี้นะคะครูจะพูดในรายละเอียด แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ลงชื่อไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ แล้วก็ครูจะตอบเกี่ยวกับรายละเอียดกลับไปนะคะ